อ่าสวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวนะครับของเล่นนะครับ ซื้อมาใหม่นะครับ ตัวละ ห้าสิบ บาท Avenger นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับพี่ซื้อมา สี่ ตัวนะครับอ่าก่อนจะไปชมคลิปนะครับ น้องๆทุกคนนะครับก็นะครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอ่าตรงนี้นะครับอ่า แบบแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอ่ากดเลยนะครับอ่ากดแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยนะครับอ่ามาเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ นี่นะครับเจ้าตัว BlackPanter นะครับนี่ เห็นไหมครับ มีอาวุธให้ด้วยนะครับอ่า ยอดไปเลยนะครับโอ้โห นะครับอ่าพี่จะลองเอาตั้งขึ้นขึ้นมานะนี่นะครับ สวยมากๆนะครับห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับไม่แพงเลยนะครับ อ่ะเราจะมาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับก่อนแกะนะครับให้ดูด้านหลังก่อนเลยนะครับว่า มันมีตัวอะไรบ้างครับมีธานอสมีฮักเขียว BlackPanter CaptainMavel นะครับอ่าอ๋อ Rocket นะครับ Ironman นะครับกัปตันอเมริกานะครับสไปเดอร์แมนด้วยแต่วันนี้เราซื้อมาเพียงสี่ตัวนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะซื้อให้ครบแล้วก็เอามารีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าเรามาแกะกล่องเลยดีกว่านะครับ ครับ BlackPanter ออกมาเลยนะครับแล้วก็ อาวุธด้วยนะครับ ครับอ่าของเสร็จเอาวางไว้ข้างๆนี่นะครับ BlackPanter นะครับ เปิดไฟได้ไหมนี่เปิดไฟได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับเปิดไฟได้ด้วยครับเป็นงานยางนะครับก็หล่นแล้วมันไม่มีหักนะครับ มันไม่หักครับ แล้วก็ลองใส่อาวุธนะครับ นี่ถืออาวุธได้นะครับ อย่างสวยอะครับ แล้วก็วางไว้นะครับ วางไว้อ่ะตัวต่อไปนะครับ Ironman นี่นะครับ ได้เลยอ่ะ ก็แกะกล่องกันเลยครับ อ่ามาแล้วครับ Ironman นะครับ นี่นะครับ Ironman นะครับ ก็ได้เนี่ย ยกแขนได้ด้วยนะครับ งอแขนได้ด้วยงอข้อศอกได้ด้วยนะครับ Ironman นี่และมีอาวุธด้วยนะเดี๋ยวลองใส่อาวุธให้ นี่นะครับใส่อาวุธ ยิง นะ แล้วเราลองตั้งกันดูเลย หรือจะตั้งได้ป่ะครับอาวุธนั้นท่าทางจะหนักอ่าเราเอาลงพื้นดีกว่า แบบนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ CaptainMavel นะครับ กัปตันมาเวลจะไม่มีอาวุธอะไรนะ โดดมาอย่างนี้เลยนะครับตัวเดี่ยวๆเลยนะครับ หน้านะครับ แม่มาแล้วนะครับ งอแขนได้นะครับนี่ แขนได้งอเข่าได้นะ งอขาได้ หลัง ไฟด้วยนะครับ ปึ๊บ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 อ่า ไว้นะครับอ่าแล้วตัวต่อไปนะครับนี่ครับอันนี้ได้สองตัวเลยนะครับกล่องนี้นะครับคุ้มมากครับเป็น Rocket แล้วก็ I am Groot นะครับมีอาวุธปืนด้วยนะครับ แกะมาให้ดูเลยนะครับ ลงมาลงมา อุ้ยล้มหมดเลยนะครับ เดี๋ยวตั้งเหล่านี้ อ่ะเดี๋ยว ไปตั้งกันแล้วกันนะครับนี่ดู I am Groot ก่อนเลยนะ นี่ I am Groot ภาคหนึ่งแน่ๆเลยนะครับนี่ ดูหน้า I am Groot ชัดนะครับ ตั้งให้ดู อ่ะเดี๋ยวเรามาตั้งตรงนี้เลยดีกว่านะครับเรามาตั้งใกล้ๆให้ดูใกล้ๆดูใกล้ คุณจะตั้งยากนิดนึงนะครับนี่ I am Groot นี่ก็ Rocket ครับ มีอาวุธปืนด้วยนะครับ Rocket ยองปืนสิ ได้ป่ะไม่รู้ เราเราถือแบบนี้ดีกว่า นี่ Rocket ปืน อ่าเป็นไงล่ะครับ I am Groot เดี๋ยวเราเราเรียงเรียงเรียง I'm Groot Rocket CaptainMavel Ironman แล้วก็ BlackPanter นี่ สวยงามมากครับอ่า โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าพี่ มีของเล่นอะไรใหม่ๆจะมารีวิวให้น้องๆดูกันอีกนะครับ เอ วันนี้พี่ก็ขอลาน้องๆทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ